เชิญครับผมไม่มีรีวิวนะครับ เชิญนะครับเชิญด้านหน้าฮะที่เรียนด้านหน้าฮะ ครับติดครับ เชิญเลยฮะเชิญเลยฮะเชิญเลยครับเชิญเลยครับ ขอโทษนะฮะข้าวราดข้าวหมูครับนี่เป็นข้าวราดกุ้งหรืออะไรนะ ไอ้นี่ไง ข้าวราดไข่เจียวหมูสับ ไข่เจียวธรรมดานะข้าวราดไข่เจียวธรรมดาหนึ่งครับ
ของเด็กน้อย
แล้วก็กระหล่ำปีน้ำปลาครับ
กุ้งกระเทียมโต๊ะไหนคะ
กะเพราทะเลนะกะเพราทะเลคุณเกศครับคุณเกศคุณเกศ
ไหน
กุ้งหมึกแล้วก็กระหล่ำปีน้ำปลา กุ้งหมึกกระเทียมแล้วก็เป็นกุ้งกระเทียมครับกุ้งหมึกกระเทียมกุ้งหมึกแล้วก็เป็นกุ้งกระเทียม
คอแห้ง เป็นสูตรต้มยำมันกุ้ง มาจากบางลำพูเห็นส่วนมากบางลำพูเขาจะทำเป็นต้มยำมันกุ้งกันเพราะว่าปกติเขาจะทำเป็นน้ำใสแล้วก็ใส่มันกุ้ง
อ่า
แต่ทีเนี้ย ถ้าใส่แค่มันกุ้งน้ำมันจะดูใส
อ่าแล้ว
แล้วเราก็เอามาดัดแปลงเป็นสูตรของตัวเองลองมา adapt ทำเป็นของตัวเองดูค่ะหนูเพิ่มเพื่อให้มันมีแบบเหมือนความเข้มข้นอะไรเงี้ยมันจะมีความมันเพิ่มขึ้นค่ะเพราะว่ายังไงมันก็คืออาหารไทยอะเนาะก็อร่อยอยู่แล้ว
รสชาติมีรสอะไรบ้าง
เปรี้ยวเค็มเผ็ด หวานนิดมีทุกรสค่ะรวมรส มีผงนัวด้วย
ความเปรี้ยวนี่ใช้มะนาวอะไรเอ่ย
ใช้มะนาวของเราจะใช้มะนาวแท้ค่ะ
ใช้กุ้งอะไร
กุ้งแม่น้ำค่ะ
ใช้อะไร
ไซส์12 ถึง 14 ตัวโลค่ะหนูว่าคุ้มกับราคาเพราะว่าส่วนมากอะถ้าเป็นกุ้งไซส์เนี้ย ถ้าไปตามร้านอาหารก็ถ้วยละ400-500แล้วค่ะ
ขายในราคาย่อมเยา
ใช่ค่ะ มันกุ้งส่วนมากเขาจะไม่ค่อยใส่กันเพราะว่ามันแพงพี่
ทะเลกระเทียมนะฮะ
มันกุ้งโลละ300-400อ่ะ
อะไรนะ
โอ้ แล้วหม้อนี่ถ้าเป็นร้านอาหารใหญ่ๆ
หนูว่ามี400-500เพราะว่ามันคือกุ้งแม่น้ำกุ้งแม่น้ำโลนึงก็
189ครับ
300-400แล้วนะถ้าสมมติลูกค้าซื้อไปทำเองอะไรเงี้ย
เริ่มต้นร้านมายังไง แล้วเรายังไงถึงมุ่งมาทำอาหาร
ทำไมถึงมุ่งสา หนูจบออกแบบตกแต่งนะหนูจบ interior
ทุกวิธีเลีย
ใช่ แต่ว่าก็นั่นแหละเบื่อเบื่องานประจำแบบว่าชอบทำอาหาร
เริ่มจริงจังยังไงตอนไหน
จริงจังเหรอคะตอนไหนใช่ไหมคะจริงๆแล้วอ่ะหนูเคยเปิดร้านแต่ก่อนอะขายทาโกยากิ
ร้านนี้เป็นสไตล์ไหนแนวไหน
เป็นร้านอาหารไทยนี่แหละค่ะแล้วก็เน้นชูกุ้งแม่น้ำให้คนได้กินในราคาที่มันเข้าถึงได้อะไรอย่างเงี้ย
ทำไมกับข้าวหน้าตาดี
ทำไมกับข้าวหน้าตาดีเหรอคะ
มาจากที่เราเรียน
หนูว่าอาจจะเกี่ยวกับการแบบดีไซน์ด้วยหรือเปล่า มันดูแบบ สีสันอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเราพยายามแบบว่าทำให้ compose มันแบบดูดีอ่ะมันก็เรียกว่าสีสันอะมันเรียกว่าศิลปะอะเนาะพี่ <laughs> เอาจริงๆแล้วอะการทำอาหารก็คือศิลปะอย่างหนึ่ง
ศิลปะมันอยู่ในสายเลือดเราแล้ว
ใช่ หรือไม่ก็หน้าตาดีเหมือนคนทำ
แล้วเราคัดวัตถุดิบยังไง
เราเลือกที่เรามีความรู้สึกว่าอร่อยคือ แพงไม่เป็นไรแต่ขอให้มันแบบเป็นรสชาติที่มันถูกปากเรา มันอร่อยมันก็โอเคไง
ตอนนี้นะครับเรามีโต๊ะว่างอยู่แค่2โต๊ะนะโต๊ะว่าง2โต๊ะนะฮะ2โต๊ะนะสองว่าง2โต๊ะ
ยำอะไรอีกจ๊ะ มาเห็นปลาหมึกแวบ
ต้มยำปลาหมึกจ้า สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ หมึกผัดไข่เค็ม3ครับหมึกผัดไข่เค็ม3ฮะ
หมึกไข่เค็มก่อนได้ไหมล่ะแล้วก็หมึกผัดไข่เค็มลงด้วยกันได้ไหม ไม่ได้นะโอเคงั้นหมึกผัดไข่เค็มสาม
ๆรสชาติที่มันถูกปากเรา
หมึกไข่เค็มสามราดข้าวหนึ่งฮะ ใช่
ถ้าหลุดจากนี้เราจะได้เกิดใหม่อีกทีนะครับเราเกิดใหม่ที่จะไม่ให้เกิดใหม่
ต้มยำมีอะไรบ้างคะ
ต้มยำนะครับมีต้มยำ
นั่งได้เลยค่ะ
นิดนึงครับเดี๋ยวก็คนแล้ว
เป็นต้มยำมันกุ้งค่ะ
กุ้งหมึกแล้วก็หมึกนะครับเชิญนะครับท่านใดว่างนะท่านใดว่างนะ
มีกุ้งมีทะเลจ้า ติดต่อร้านเราใช่ไหมคะก็
ติดต่อได้ทางหน้าเพจครับผม
หน้าเพจหน้าเพจ
เดี๋ยวติดตามทางหน้าเพจนะครับแล้วก็จะร้านเรานะครับเดี๋ยวชื่อที่เป็นทางการนะอันนี้เป็นชื่ออีเวนท์ที่เราออกในงานเกษตรแฟร์ฮะ ก็คือนี่ครับร้านเจ๊กบบางลำพูและฟลุ๊คเพื่อนรักในงานเกษตรแฟร์ฮะ
งานนี้เป็นงานแรก